สวัสดีครับวันนี้ทักทายกันยามเที่ยงครับ ตอนเที่ยงก่อนที่จะกลับบ้านนะครับพักเที่ยง วันนี้ นะครับผมก็ เข้ามาตัดหญ้าในบริเวณแถวนี้นะครับตัดหญ้า ซึ่งในบริเวณแถวนี้นะครับก็ไม่ได้ เข้ามาตัดหญ้าไม่ได้เข้ามาลอกกาบสองเดือนเต็มๆนะครับ ซึ่งบริเวณแถวนี้ นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ ก็ เคยถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน สองสามคลิปแล้วนะครับ ก็คือบริเวณอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งตอที่สามนะครับ ที่ผมได้ ตัดทำสาวไป ตอนนี้อายุ ห้าเดือนแล้วนะครับห้าเดือนแล้ว นะครับก็ฝั่งนี้ตัดหญ้าไป เมื่อวานแล้วก็ได้ลอกกาบไปเมื่อวาน นะครับ ลอกกาบไปเมื่อวานก็ได้ นิดๆหน่อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆ ทีนี้วันนี้ก็มาตัดฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ ตัดหญ้าเสร็จก่อน เนี่ยครับถึงจะได้ลอกกาบลกลึงลังแล้วนะครับตอนนี้ลกลึงลังแล้ว <laughs> ดูฮะอ้อยเนี่ยเวลาเราไม่ได้ลอกกาบเนี่ย ดูสภาพนะครับ ดูไม่ได้เลยสภาพเห็นไหมฮะลกลึงลัง ไอ้นี้สองเดือนเต็มๆนะครับตอนนั้นที่ ผมมาตัดหญ้าลอกกาบก็คือตอนอ้อยอายุสามเดือน นะครับตอนนี้ก็ผ่านมาสองเดือนอายุห้าเดือนแล้วนะครับก็ เนี่ยครับสภาพมันก็จะรกแบบนี้นะครับอ้อยถ้า เราไม่ได้แต่งนะครับ พอดี มันก็เข้าช่วงฤดูแล้งพอดีนะครับแล้งมาสองเดือนนะครับก็ ยุ่งกับขายน้ำอ้อยนะครับเพราะว่าช่วงแล้งเนี่ยก็จะขายน้ำอ้อยดี นะครับก็ไม่มีเวลาได้ทำได้มาตัดแล้วก็คั้นตัดคั้นขายตัดคั้นขาย ก็ไม่ได้มาแต่งบริเวณแถวนี้นะครับ ก็ได้ นะครับที่ได้ลอกกาบไปบางส่วนนะครับ บางท่านเพื่อนๆอาจจะ สงสัย หรือว่า อาจจะไม่เคย ได้ยิน นะครับคำว่าการทำสาวอ้อย นะครับ ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับก็คือ บางคนก็ก็เรียกตัดล้างกอ อ่า บางคนเขาก็เรียกว่าทำสาว คือมันจะผิดกันนิดหนึ่งนะครับระหว่างตัดล้างกอกับตัดทำสาวนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนผมเองเนี่ย ผมก็ใช้ทั้งสองอย่างนะครับทั้งตัดทำสาวทั้งตัดล้างกอก็คือเราจะดูสภาพอ้อยนะครับสภาพอ้อยของเราเนี่ย ว่าเราจะตัดล้างกอธรรมดา หรือว่าเราจะตัดล้างกอเสร็จเราทำสาว ก็คือมันอยู่เหตุเฉพาะเหตุจำเป็นนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือ การทำสาวอ้อยเนี่ย ทำก็คือสมมติว่าอ้อยเราลอยแล้วนะครับก็คืออ้อยมันขึ้นโคนเยอะๆคือปลูกมาหลายตอ นะครับ พออ้อยมันลอยกอนะครับหรือว่าขึ้นโคนเนี่ย เราก็สมควรที่จะตัดทำสาว อ่าถ้าเราตัดล้างกอธรรมดาบางที อ้อยมันก็ ยังขึ้นโคนอยู่นะครับยังลอยกออยู่ มันจะขึ้นตื้นขึ้นลอยนะครับก็ทำให้อ้อยเราขึ้นสเปะสปะแล้วก็มันจะล้มได้ง่ายนะครับ ทีนี้วิธีที่ผมชอบที่สุดก็คือตัดทำสาวนะครับก็คือการตัดทำสาวเนี่ย พอเราตัดล้างกอเสร็จแล้วเราก็แต่งตอนะครับแต่งตอคือ ถาก หน้าดินออกแล้วก็ ถากตออ้อยออกให้มันต่ำลงไปนะครับต่ำต่ำลงไปกว่าหน้าดินนะครับ และทีนี้อ้อยที่ขึ้นมาใหม่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเหมือนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละครับ ก็คือ <coughs> ถ้าเราตัดทำสาวอ้อยมันจะ ขึ้นมา สวยงามพระรามเจ็ดนะครับ ก็คือมันจะขึ้นมาจากส่วนลึกของดินนะครับ ไม่ขึ้นมาสเปะสปะแล้วก็ขึ้นมาแต่ละต้นแต่ละลำนะครับมันก็จะเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง เราจะได้จำนวนอ้อย เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเราตัดเรื่อยๆตัดเรื่อยๆโดยที่ไม่ล้างกอหรือว่าไม่ทำสาวเลยมันก็จะขึ้นแบบนั้นนะครับก็คือจะขึ้นเรื่อยๆตามธรรมชาติของอ้อย นะครับคือขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราตัดทำสาวก็ มันก็จะขึ้นมาพร้อมกันหลายๆต้นนะครับเนี่ยเหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็คือแต่ละกอเราก็จะได้คุ้ม พอเราตัดทำสาวทีเดียวเนี่ยมันก็จะขึ้นมา ยี่สิบถึงสามสิบ ลำ เราก็จะได้คุ้มนะครับก็คือเวลาเราตัดคั้นน้ำครั้งต่อไปเราก็จะได้ตัดพร้อมๆกันเพราะว่าอ้อยเนี่ยมันจะโตพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าเราตัดเรื่อยๆ มันก็ได้นะครับก็คือเราก็ตัดเลือกตัดเฉพาะต้นแก่แล้วก็ รอต้นอ่อนรอหน่อใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ตัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็ไอ้นั้นก็แล้วแต่ความชอบความถนัดความจำเป็นของแต่ละคนนะครับ ผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับบางส่วนส่วนบางส่วนเนี่ยบางกอบางแปลงผมก็ต้องใช้ระบบทำสาวแบบนี้นะครับเพราะว่าการทำงานมันจะไม่ยุ่งยาก นะครับเราก็จะได้ตัดเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเลยนะครับ อันนี้ก็บริเวณแถวนี้ สุพรรณบุรีหนึ่งต่อสามนะครับที่ผมเคยถ่ายคลิปไปเพื่อนๆก็ จำกันได้นะครับคนที่ติดตามกันอยู่นี่นะครับ ก็คือเวลาเราตัดแรกๆบางทีมันขึ้นมาไม่ไม่กี่ต้นนะครับแต่พอสักพักหนึ่ง มันก็จะแตก แตกหน่อขึ้นมาแบบนี้นะครับแตกกอขึ้นมาก็คือมันก็จะเหมือนกับอ่าอ้อยใหม่ไปเลยนะครับมันจะเหมือนอ้อยใหม่แล้วก็ อ้อยมันจะไม่มีปล้องสั้นนะครับก็คือปล้องเนี่ยมันจะยาว ขึ้นเท่าๆเท่าๆกันหมดนะครับเพราะว่าแต่ละต้นมันก็ อ่าจะแย่งแดดกันนะครับจะเข้าไปหาแดด คือพุ่งสูงขึ้นข้างบนนะครับเข้าไปหาแดด มันก็จะทำให้ปล้องมันยืด มันยาวจะไม่มีแบบปล้องสั้นๆสั้นๆ แต่ถ้าเราตัดเว้นลำบางทีนะครับก็คือต้นพี่เนี่ยเวลามันรอน้องเนี่ยปล้องมันจะสั้น นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันหมดแบบนี้นะครับปล้องมันก็จะยาวทั้งหมดนะครับนี่ก็คือข้อดี อ่า สำหรับอ้อยที่ว่าเราตัดล้างกอหรือว่าตัดทำสาวนะครับก็เนี่ยครับมันก็จะ ปล้องมันก็จะยาวยืด แบบนี้นะครับเพราะว่าธรรมชาตินะครับมันก็จะแย่งแดดกันต่างต้น ต่างก็พุ่งขึ้นไปหาแดด มันก็นะครับก็ทำให้ปล้องมันยืด อ่าธรรมดานะครับเนี่ย ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า มันจะไม่มีอ้อยปล้องสั้นนะครับเพราะว่ามันไม่รอมันไม่ต้องรอน้องนะครับ แต่เหมือนถ้าเวลาเราตัดเว้นลำเนี่ยอ้อยมันก็จะรอน้อง รอน้องเนี่ยก็ช่วงที่รอน้อง ให้น้องมันโตขึ้นมาเนี่ยปล้องมัน มันจะหยุดการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ปล้องมันก็จะสั้น จะสั้นไปธรรมดาแล้วก็มันจะไปยืดอีกทีหนึ่ง ตอนที่ว่าน้องเขาโตนะครับพอน้องเขาโตอ่าสูงมาเท่ากับต้นพี่เนี่ย อ่ามันถึงจะยืดอีกที หนึ่งนะครับ อ่าเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันเอาละครับเดี๋ยวก็นิดๆหน่อยๆมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็คืออ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งตอที่สามนะครับหลังจากที่ทำสาวไปห้าเดือน นะครับตอนนี้ก็พักเที่ยงกลับบ้านกันก่อนนะครับเพื่อนๆ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ